เก็บยอดผักแคไปลวกกินกับป่นค่ะพี่น้อง ยอดผักแคกำลังงามค่ะ ฝน โดนฝนค่ะ นี่ จะให้ดูนะคะ ผักเขาบ่ต้องซื้อค่ะ อยากกินอะไรเก็บเอาเลย ธรรมชาตินะคะ ปลอดสารด้วย อยู่ฝั่งพุ้นก็มีพุ้นน่ะ พุ้น ยอดอวบๆ ยอดงามๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้มันยัง มัน 5 นาทีป่ะเขียว
เออ
นี่มันก็จะมีหัวดอกเว้ย เพราะว่าดินมันแก่นเนาะ ยอดมัน 5 นาทีก็กินได้เด้อพี่น้อง พี่คิวฟังพี่ อวบๆ นะคะ ทุกคน ยอดผักแค ดอกมันยังบ่เกิด พุ้นต้นหนึ่ง
ต้นนั้นดอก
ไปเอาต้นนั้นนำ
ต้นนั้น ต้นนั้นไม่ดอกนะ
เดินนำก้นไปพี่น้อง ไปเก็บยอดผักแค ยอดผักแค พี่ อู้ ดอกเต็มเลยพี่ ไปหาไม้มาสอยดู พุ้นน่ะ ดอกเต็มเลยพี่น้อง ข้อยว่ามันบ่มีดอกว่าซั่น ดอกผักแคเต็มเลยค่ะ พุ้นน่ะ ดอกอยู่ทั้งต้นพุ้นน่ะ ใครว่าไม่มีดอก ดอกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านไปหาไม้มาค่ะ ไปหาไม้มาสอยก่อนค่ะ ข้อยก็มีแต่ว่ามันบ่มีดอก อันนี้ฟันลงเลยเด้อพี่น้อง ฟันลงให้มันต่ำเลยเด้อนี่ มันก็ยังสูงอีกอยู่นี่ ตอนปลูกใหม่ๆ ปีที่แล้ว เพิ่งจะปลูกได้ 2 ปี ปี 2 ปีนะคะทุกคน คือ พุ้นน่ะ ดอกเต็มเลยค่ะ
เนี่ยเขาไม่เก็บดอกมากเลย เอาไปเก็บได้ยอดดอกยอดจับอะ ผักหวานก็จะมีเยอะ หาใครไปหาผักหวานเนี่ย
ไป พุ้นน่ะ กล้วยพี่น้อง กล้วยก็มี นี่ยอด ต้นนี้ก็มีดอกตัวนี้ นี่ นี่เด้ดอกมันน่ะพี่น้อง ดอกเต็มเลยพุ้นน่ะ ใครว่าไม่มีดอก มันมีดอกอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ ได้ดอก ได้ยอดแคค่ะ มาดู
สวยงาม
งามๆ ไปพี่น้อง ไปลวก ไปลวกกินกับป่นมื้อแลง เก็บบักพริกกัน บักพริกพี่น้อง โอ้ มาฮ้อนแดด เฮาสิเก็บบักพริกกันได้พี่น้องเอ้ย
แรงมารุ่ม
เกิดหน่วยแล้ววะ
เป็นแก่ละ ไม่เป็นแก่ มาเฮ็ดแนวไอ้เบี้ยมันน่ะ
โอ้ย
มันเบี้ยตั้งหากเดี๋ยวเบี้ยจะมาดุม หลับปุ๊บ
พรีเซนเตอร์พี่น้อง พุ้นกินบักม่วงพุ้นน่ะ คือสิแซ่บ